ต้นวิธีแนะนำในส่วนของการใช้งานHonda City นะครับ อันนี้เวลาถ้าเขากรณีถ้าเราเข้ามาในส่วนของหน้ารถแล้วนะครับเราจะเห็นหน้าปัดของ ในส่วนของรถยนต์ Honda นะครับ City แล้วในส่วนของเครื่องเล่นนะครับ หน้าจอสัมผัสนะครับตัวนี้เนอะอันนี้ต้นขออนุญาตแนะนำในส่วนของหน้าปัดก่อนนะครับ จะบ่งบอกสัญลักษณ์ต่างๆ ด้านขวามือจะได้เป็นความร้อน รอบแล้วก็เป็นเกียร์นะครับ กรณีถ้าเป็นหูปั๊มขึ้นมาทันทีอี้ให้ลูกค้ารีบเข้าหาปั๊มนะครับ ตอนนี้เขาสามารถดูในส่วนของข้อมูลต่างๆ ได้โดยการกดปุ่มข้างบน นะครับ ตอนนี้การตั้งค่านาฬิกา ตอนนี้ในส่วนของเวลานะครับ ระยะไมล์และก็อุณหภูมิข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นหูปั๊มอีขึ้นเซตลูกค้าต้องการในส่วนของดูค่าคำว่าแรงเป็น0นะครับ เมื่อใดตัวเนี้ยคำว่าแรงนะครับเขาสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณแหม15ถึง20 กิโลเมตรอย่าชะล่าใจนะครับ ถ้าขึ้นหูปั๊มเมื่อใดก็แนะนำให้ลูกค้าเติมน้ำมันทันทีนะครับตัวนี้สามารถดูข้อมูลต่างๆได้ นะครับ มาในส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับ ต้นขออนุญาตแนะนำในส่วนของการใช้งานเครื่องเล่น หน้าจอสัมผัสนะครับ ตัวนี้นะ ถ้ากรณีถ้าลูกค้าจะใช้ในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แนะนำให้ลูกค้าเข้าตัว P ทุกครั้งแล้วก็ ดึงเบรกมือขึ้นนะครับ แล้วเขาสามารถเข้ากดมาในส่วนของเมนูหน้าตาปุ่ม Home นะครับผม ถ้าลูกค้าเข้ามาตีในส่วนของ Setting นะครับ สัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้ นะครับ ลูกค้าสามารถดูในส่วนของอุปกรณ์ลงทะเบียนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ถึง 5 เครื่อง แต่ถ้ากรณีถ้าใช้งานนะครับ ลูกค้าสามารถใช้งานทีได้ทีละเครื่องนะครับผม มาเดี๋ยวต้นขออนุญาตแนะนำในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เอากับว่าเข้าไปในส่วนของโทรศัพท์เขา นะครับ มาต้องขออนุญาตเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ โดยเข้าไปที่ในส่วนของตั้งค่านะครับของโทรศัพท์ แล้วก็ไปที่บลูทูธ Wi-Fi แล้วก็เปิดอุปกรณ์บลูทูธ นะครับ พอเปิดอุปกรณ์บลูทูธเสร็จแล้วลูกค้าก็เข้ามาที่เพิ่มใหม่ นะครับ ตัวนี้มันจะ search หากันคีบกันใหม่ๆกันครับผม ตัวนี้กับเครื่องเล่น มันจะขึ้นคำว่าheadset นะครับ แล้วกดคำว่า headset จริงๆมันจะขึ้น Honda HFT นะครับผม ตอนนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับ ในส่วนของโทรศัพท์เชื่อมต่อละ เดี๋ยวรอให้ในส่วนของหน้าเครื่องเล่นนะครับ เชื่อมต่อสมบูรณ์กำนะครับ ตอนนี้สามารถเชื่อมต่อ ของ iPhone เรียบร้อยแล้ว ในส่วนตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้ในส่วนของโทรศัพท์นะครับ ถ้าเชื่อมต่อลักษณะนี้เสร็จแล้ว หรือถ้ากรณีที่เครื่องเล่น ถ้าโทรศัพท์มีเพลงมีอย่างอยู่ลูกค้าสามารถใช้คำสั่งของ Bluetooth Audio ได้นะครับ สามารถเล่นเพลงผ่านโทรศัพท์ได้เลย กรณีถ้ามีคนโทรเข้านะครับ ลูกค้าสามารถมากดรับสายวางสายตรงนี้ได้นะครับ กรณีถ้ามีคนโทรเข้าลูกค้ากดรับสายตรงนี้ได้เลย ลูกค้าสามารถสนทนาผ่านในส่วนของ ลำโพงในตัวของรถยนต์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไมค์นะครับ ตัวนี้มันจะง่ายเอื้ออำนวยในความสะดวกและความปลอดภัยให้ลูกค้ามากขึ้นนะครับผม ในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆนะครับ ลูกค้ากดเข้ามาเมนู อย่างลูกค้าต้องการในส่วนของ FM นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มคลื่นได้นะครับ ด้วยการกดตัวนี้ค้างไว้นะครับ พอได้คลื่นตี้โอเคแล้วนะครับ ลูกค้ากดค้างไว้หนึ่งครั้ง เดี๋ยวก่อนเด้อ เอาคลื่นใหม่ ลูกค้าเซาะหาคลื่น ถ้าได้คลื่นตี้ถูกใจเสร็จแล้วนะครับ กดค้างไว้นะครับ เพื่อเป็นการล็อกช่อง เพื่อง่ายต่อการที่ลูกค้ากลับมาใช้งานแหมครั้ง อย่างเช่น ได้คลื่นชอบคลื่นนี้นะครับ ลูกค้ากดค้างไว้หนึ่งครั้ง เพื่อให้บันทึกเป็นช่องที่หนึ่งนะครับ และลูกค้าสามารถเซาะหาคลื่นช่องต่อไปได้นะครับ ต้นขออนุญาตสาธิตกันเนอะ อาจจะคลิปยาวหน่อยนะครับผม สมมุติว่าถ้าเป็นคลื่นนี้ลูกค้ากดครั้งที่สอง มันก็จะล็อกเป็นช่องที่สองให้ง่ายต่อการในส่วนของการหาคลื่นเปลี่ยนช่องต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถมากดเครื่องเล่นตัวนี้เพื่อเซาะหาคลื่นได้ตัวนี้เลย หรือว่ากดตัวนี้ค้างไว้ก็ได้ครับ เพื่อเซาะหาคลื่นต่อไป พอได้ช่องตัวนี้เสร็จแล้วก็เป็นช่องที่สาม กดไว้เลยนะครับ มันจะง่ายต่อการในส่วนของการใช้งานตัวนี้นะครับ เปลี่ยนช่อง โดยที่ลูกค้าบ่ต้องมาเลือกเซาะหาคลื่นใหม่นะครับ ในส่วนของการเสียบ USB ให้ลูกค้ากดเพลสตัวนี้ลงไปนะครับ เด้งออก ลูกค้าสามารถเสียบ USB แล้วก็สาย HDMI เพื่อดึงข้อมูลโทรศัพท์หน้าจอต่างๆ ขึ้นโชว์บนในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆ ได้เลยนะครับผม ในส่วนของด้านล่าง ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปั่นพัดลมนะครับ ในส่วนตัวนี้เป็นโหมดนะครับ กดเข้าไปสัมผัสได้เลยนะครับผม ตัวนี้เลย ในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับ สีแดงนี่นะ ในส่วนของสีส้มนี่ก็จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิลดลงครับผม แล้วตัวนี้ในส่วนของไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นการอากาศหมุนเวียนภายในรถยนต์ ตัวนี้กรณีถ้าลูกค้าต้องการเอาอากาศข้างนอกเข้ามานะครับ อันนี้การปิด Air Condition off Air Condition on นะครับ การปิดพัดลมไปเลยนะครับ หรือว่ากรณีถ้ารถจอดตากแดดเมินๆ ลูกค้าสามารถกดคำว่าออโต้ อุณหภูมิมันจะปรับให้อัตโนมัติได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งานคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าลูกค้าติดขัดหยังก็จะแจ้งต้นได้นะครับผม ขอบคุณครับ